ได้ย่างเนื้อ เนื้อเสือร้องไห้ ว้าย กระบวมเขา กับคันแทนาย่างครับผม เมนูวันหยุดครับ ไม่ได้ไปไหนครับ คือพักผ่อน กินข้าวนอน ย่างหอมๆ ครับผม มีคันแทนาเนื้อ ชิโอ้ย คือบ่ขาด โอ้ย โถ มือคือดำแท้ ตาย สดเลย หอมๆ ครับ นี่ ไม่ต้องมาทุบอะไร โอ้ย อันนี้มันใหม่ กับน้ำองุ่น เอ้ย น้ำลำไยแช่เย็น โอ้ ปัดปุดปัดกล่อง ใหม่แล้วบ่ล่ะ มันเลยพี่น้อง การนี่ ข้าวเหนียวครับ ผักเต็มเลย ผักหมักแตง ผักกาดหิน ผักหอม อุ้ย อันนี้ครับทุกคน กินข้าว กินข้าวกับย่างเนื้อ มันหยุดบ่ได้ไปไหนดอก โอ้ย ติดกาโอ้ ตอนนี้พอครับทุกคน บ่นำไปละ ไปก่อน ชิมมือก่อน บ่ยากปะโทครับ โอ้ ฮ้อน โอ้ ฮ้อน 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 เฮ้ย โอ้ย ตก ตก โอ้ หวาน แซ่บครับ แซ่บแซ่บ พอแล้วครับ เอาพอเพิ่มเบิ่งก่อน แล้วมันในการบอก นี่ แดงๆ ข้างในครับผม สุกหลายมันหยาบเลยครับ เหนียว ต้องเอาพอประมาณ แบบที่ละแซ่บ โอ้ย แบบนี้แหละครับผม แซ่บ เนี่ย นุ่ม นุ่มนุ่ม แซ่บครับ เนี่ย มาครับพี่น้อง ทุกคน อร่อย อร่อยมาก